ดีค่ะ วันนี้เราไปตลาดนัดกันนะคะ มาดูนะคะว่าเราได้อะไรมามั่ง ดูถุงนี้ก็ นี่หนึ่งตัว ไม่รู้ของใครเนี่ย นี่หนึ่งตัว แต่ตอน สองตัว เกด หนูทำอะไร ฮะ นั่น อ่ะ ปะ แม่ไม่ได้ว่าหนูหรอก อ่ะ อ่ะ เอาไหม หนูได้แล้วหนูก็หนีสิ อ่ะ แอนนี่ We wish Merry Christmas อ่ะ ปิดปิดอ่ะ นี่ค่ะ นี่ตัวที่สอง ตัวที่สาม นี่ ตัวที่สาม หนูจะอยู่ตรงนี้อีกนานไหมลูก ฮะ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ไม่รู้ของใคร นี่ ตัวที่ห้า อันนี้ไม่ใช่เจี๊ยบเลียบด่วนนะคะ No, no, no. อันนี้ของเจ้านิกค่ะ นี่ นี่สองอันนี้ ห้ามเล่น นี่ตัวที่ห้า นี่ดูอันนี้ก่อน นี่ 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 น่ารักไหมนี่ ของใครเอ่ย ของน้องนับดาวแน่เลย นี่นะคะ แต่ตอนส่งนี่ต้องขออนุญาตเอาไอ้นี่ออก นี่ของน้องกัปตันเนี่ย ต้องขออนุญาตเอาป้ายออกนะคะ งั้นโดนภาษีค่ะ นี่หนึ่งตัว อ่ะ พรีเซนเตอร์ แล้วหนูจะอยู่กันอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย น่าน น่าน นี่ก็ของนับดาวเหมือนกัน นี่ ของตัวเองได้อะไร นี่ดูนะ ฝรั่ง ปุ๊บ นี่ แล้วก็ นี่ อันนี้ของพ่อมัน นี่ นี่ <laughs> Hello? What are you doing there? เฮ้ย Can you move your ass? นี่ของพ่อมัน ไหนล่ะ เอ้า อ๋อ นี่นะคะ ตกลงได้ นี่หนึ่งตัว นี่นะคะ หนึ่งตัว นี่ของพ่อมัน แล้วก็ได้นี่ของน้องนิก นี่ นี่ของนับดาว นี่ ของแท้นะคะ ไม่ใช่ของปลอม นี่ของนับดาว น่ารักไหมนี่ Get. Can you move? Get. Get. Move. Thank you. นี่ของกัปตันนี่ นี่ นี่ก็ของนับดาว นี่เห็นไหม น่ารักมากเลย นี่ ไม่รู้ส่งไปถึงเนี่ย เด็กโตก่อนหรือเปล่า นี่ของแม่มัน นี่ นี่ก็ของแม่มัน นี่ของพ่อมัน เกดงอนอะไรแม่ล่ะ เกด นี่ก็ของพ่อมัน พ่อมันขี้เกียจไปซื้อ นี่ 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 ดูเลย นี่ของพ่อมัน ไหน อู้ นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย เอา เกดจ้า นี่ เอา โอเคค่ะ สุดท้ายก็ได้มากองนี้ ส่งกลับไทยค่ะ นี่ นี่ ไม่รู้นานแค่ไหนนะคะ แต่ต้องขออนุญาตเอาป้ายออกนะคะ เพราะว่า ป้ายเนี่ยจะโดนภาษี แค่นี้ละค่ะ